ประเทศไทยเนี่ยใน 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญที่พวกเราคุ้นกันอยู่ก็คือเรื่องโควิด -19 แล้วก็อันที่ 2 เลยเนี่ยก็ถ้าในวงการอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของ African Swine Fever นะครับซึ่งอันนี้ก็มีผลกระทบเยอะนะครับและเรื่องที่ 3 เลยระยะสั้นๆเนี่ยก็จะเห็นว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องยูเครนนะครับทำให้ราคาพืชผลอะไรนี้เปลี่ยนแปลงเยอะนะครับแต่ย้อนกลับไป 3 ปีก่อน 3 ปีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น 3 ปีที่อย่างที่ผมเรียนนะครับปัญหาทั้ง 3 ด้านเนี่ยก็กระทบ ธุรกิจในทุกภาคส่วนเลยก็ว่าได้นะครับแต่เบทาโกรเนี่ยเราก็ยังมีอัตราการเติบโตขึ้นเนี่ยประมาณ 7% ต่อปี นะครับเราก็ยังเติบโตได้นะครับคราวนี้เหตุผลที่เราเติบโตได้เนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยลงทุนต่อเนื่องมาในอดีตเพราะเราเชื่อว่าเราเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็ขายสินค้าได้มากขึ้นนะครับนั่นเองเนี่ยใน 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแต่จะเติบโตน้อยลงบ้างนะครับก็เนื่องจากภาวะของเศรษฐกิจนะครับกับภาพที่มีผลกระทบอันนั้นก็เป็นผลกระทบในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาครับ Upside คืออันนี้ต้องเรียนว่าเนื่องจากของเราเนี่ยอยู่บนธุรกิจหลายๆอุตสาหกรรมนะครับต้องเรียนว่าเรา cover ทั้ง food value chain ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยและในธุรกิจอาหารสัตว์ธุรกิจยาสัตว์นะครับมันก็จะมีองค์ประกอบของปัจจัยการ upside แบบหนึ่งนะครับแต่พอมาเป็นธุรกิจ ทางด้านอาหารและโปรตีนเนี่ยแน่นอนว่าธุรกิจไก่ธุรกิจสุกรธุรกิจไก่ไข่ธุรกิจอาหารแปรรูปธุรกิจอาหารเพื่อการส่งออกเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยหลายด้านแต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าอาหารเนี่ยมันมี upside potential ตลอดเวลา นะครับตราบใดที่ในโลกนี้ยังต้องการโปรตีนมากขึ้นนะครับวันนี้เองเนี่ยต้องเรียนว่า โปรตีนเนี่ยยังเป็นสิ่งที่มีความต้องการทั่วโลกอยู่นะครับแล้วก็มีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าในทุกอาหารเนี่ยถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ย เราจะเห็นว่าเขามีโอกาสที่จะเรียกว่าสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างต่อเนื่องครับ ปัจจัยเรื่องฤดูกาลเนี่ยมีผลต่ออุตสาหกรรมแน่นอนนะครับและก็แน่นอนเป็นที่ทุกคนเข้าใจนะครับว่าความผันผวนในเชิงของราคาเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยเรื่องของทั้ง demand กับ supply ใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วในประเทศไทยก็ต้องยอมรับว่าโครงสร้างเราเนี่ยยังมีการแข่งขันที่มากนะครับนั่นเองความผันผวนของราคาเนี่ยก็มีอยู่ระดับหนึ่งเราเองเนี่ยเราก็เข้าใจคำว่า volatility กับไอ้ตัว cyclical ของอุตสาหกรรมเนี่ยมาโดยตลอดนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าเบทาโกรเราเนี่ยเราได้วางรากฐานในการที่จะต่อสู้เรื่องพวกนี้นะครับเราก็เชื่อว่าความสามารถในการสร้างแบรนด์กับความสามารถในการสร้างระบบการจัดจำหน่ายที่มีประสิทธิภาพ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความผันผวนที่น้อยกว่า เพราะว่าเราเองเนี่ยต้องสร้างโอกาสในการที่ให้เครือของเราเนี่ยอยู่ในอะไรฮะอยู่ในความสามารถที่เราต้องเชื่อว่าเราต้องมีความสามารถเหนือกว่าผู้เล่นในอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะอยู่ในระบบที่เรียกว่าเราเป็น game changer ตลอดเวลานะครับอย่างเช่นอุตสาหกรรมสุกรเนี่ยหรือหมูเนี่ยนะครับเราก็เป็นรายแรก ๆ ที่กล้าลงทุนสร้างโรงงาน ซึ่งใช้เรื่องของคุณภาพกับความเย็นเนี่ย เยอะมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เราสามารถลดความผันผวนของการที่เราเอาสุกรไปขายเป็นสุกรมีชีวิต นะครับ เราก็สามารถค่อยๆไต่ระดับของการเพิ่มเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เราลดความผันผวนของการที่เราต้องเอาสุกรมีชีวิตไปขายบนตลาดทั่วๆไปนะครับ อันนี้มีก็เป็นความแตกต่างละ คราวนี้ไอ้ขบวนการตรงนี้เองเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเชื่อว่านะครับ มนุษย์เนี่ย หรือประชาชนเนี่ยนะครับต้องมีทางเลือกในการที่จะเข้าถึงอาหารที่มีคุณภาพที่มากกว่า มีความปลอดภัยที่สูงกว่าได้นะครับ เราเลี้ยงสุกรมาอย่างดีนะครับ ตัวสุกรเองเนี่ยเป็นสุกรที่ เรียกว่ามีอะไรฮะเรียกว่าไม่มีสารตกค้างนี้ดีกว่า หรือเราไม่ได้ใช้สิ่งแปลกปลอมอะไรในการไปเลี้ยงสุกรเลย เพราะเราก็มีความมั่นใจแล้วเราก็ตั้งใจทำอย่างนี้มาตั้งแต่วันแรก วันนี้ถ้าเราเอาสุกรไป ขายในโบรกเกอร์ทั่วๆไป สุกรเหล่านั้นก็ไม่มีความแตกต่าง แต่พอเราเอาสุกรตัวเหล่านี้มาแปรรูป แล้วก็สร้างแบรนด์ แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเห็นว่าสุกรของพวกเราเนี่ยมีคุณภาพกับมาตรฐานกับความปลอดภัยที่มากกว่า แล้วตรวจสอบย้อนกลับได้ ซึ่งหลาย ๆ สิ่งนี้เราทำล่วงหน้าไปมากกว่าคู่แข่งเยอะ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นจุดขายว่าทำไมเราถึงมีความแตกต่างแล้วทำไมเราถึงจะให้ราคาของเราเนี่ยผันผวนน้อยกว่าผู้เล่นอื่นๆในอุตสาหกรรมได้ อันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างเบทาโกรครับ คือสัดส่วนของธุรกิจเราเนี่ยนะครับ การทำฟาร์มเนี่ยต้องพูดว่าในวงจรฟาร์มเนี่ยมีหลายส่วนนะครับ มันมีฟาร์มปู่ย่าพันธุ์ ฟาร์มพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ เรียกว่าหรือว่าฟาร์มเลี้ยงสัตว์เป็นเพื่อมาการบริโภคหรืออย่างเป็นฟาร์มสุกรขุนเบทาโกรเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของฟาร์มปู่ย่าพันธุ์กับฟาร์มพ่อแม่พันธุ์เยอะที่เราจะลงทุนเองเป็นส่วนใหญ่ แต่ฟาร์มสุกรทั่วๆไปเนี่ยเราจะใช้ระบบเรียกว่า มีการทำความร่วมมือหรือ partnership กับเกษตรกรนี่อย่างมากมาย เพราะเราเชื่อว่าเกษตรกรเนี่ยจะเป็นสัดส่วนที่สำคัญนะครับในการทำให้อุตสาหกรรมอาหารเรายั่งยืนนั่นเองเบทาโกรเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับคำว่า partnership กับ farmer ทั่วประเทศอย่างมาก นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเบทาโกรเองเนี่ยเรามองว่าการที่เรามีสัดส่วนในการที่จะส่งเสริมให้ เกษตรกรเหล่านี้มีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพเนี่ยต้องอาศัยองค์ความรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรื่องความปลอดภัยในฟาร์มนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการเรื่องของสุขอนามัยของบุคลากรในฟาร์มเพราะ 3-4 เรื่องนี้จะทำให้เขาพัฒนาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเองเราก็มี farmer มากมายที่เราไปร่วมพัฒนากันแล้วเราก็เชื่อว่า farmer เหล่านี้จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของ Ecosystem ของอุตสาหกรรมอาหารนะครับ โดย performance ของเราเนี่ยเราก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่าในช่วงหลังๆหรือว่าช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาแล้วกันนะครับเราก็อาจจะทำกำไรขั้นต้นได้ที่ในครึ่งปีแรกก่อนนะครับก็ประมาณสัก 18% นิดหน่อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอัตรากำไรขั้นต้นที่ดี แต่นี้ต้องเรียนว่ารวมทุกผลิตภัณฑ์แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอัตรากำไรที่ดีนะครับแล้วเราก็มีค่าใช้จ่ายในการจัดการเนี่ยที่ลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ระดับสัก 11% 11 นิดนึงนะครับก็ถือว่า อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะลดลงละแต่จะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าสูงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราก็เชื่อว่าการลงทุนของเราในอดีตเนี่ยมันยังมีการลงทุนที่เน้นเรื่องคุณภาพกับการให้อะไรฮะ ระบบการจัดการใหม่ๆเข้าไปนี่เยอะมากนะครับเราก็เลยมีค่าใช้จ่ายตรงนี้สูงนิดนึงแต่แนวโน้มเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีโอกาสลดลงครับส่วนกำไรอย่างที่เรียนว่าถ้าครึ่งปีแรกเนี่ยเราก็จะอยู่ที่ระดับประมาณสักเกือบ 7% กว่า7นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตรากำไรที่ค่อนข้างจะดีนะครับในอุตสาหกรรมเราครับ ธุรกิจต่างประเทศเนี่ยวันนี้ก็ถือว่า majority ทั้งหมดเนี่ย จะมาจากไก่ปรุงสุกเพื่อการส่งออกนะครับก็ต้องเรียนว่าอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีมานานละและประเทศผู้นำเข้าเราเนี่ยอย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับหรือทางด้านยุโรปเป็นหลักเนี่ยสองประเทศเนี่ยเป็นตลาดหลักอันนี้ก็ถือว่า ต้องเรียนว่า จริงๆแล้วเนี่ยช่วงหลังโควิดมาเนี่ยเขามี demand มากขึ้น นะครับแต่ก็ปรากฏว่าเขาก็ มีปัญหาเรื่องค่าเงินเฟ้อจากภาวะสงครามกับค่าพลังงานสองตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะ อันนึงมี demand แต่ด้านหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องราคาของ inflation ซึ่งแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมองอีกหลายๆปัจจัยนะครับเพราะว่าทางประเทศเหล่านี้เองเนี่ยเขาก็ยังมองเรื่องของ food security อยู่ดี เพราะฉะนั้นเองประเทศไทยเองก็ยังอยู่ในโอกาสที่ยังมีบทบาทที่สำคัญในการที่จะเอาอาหารเนี่ยส่งออกไปได้ตามเป้าหมายครับอันนี้จากการที่ผมได้คุยกับคู่ค้าเนี่ยเขาก็ต้องคำนวณ นะครับตัวอย่างง่ายๆเลยว่าถ้าเขาเอาสินค้าที่มาจาก Eastern Europe หรือมาจากทาง South America แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการไปแปลเป็นอาหารเพื่อปรุงสุกเพื่อพร้อมทานเนี่ย มันก็จะมีเรื่องค่าแรงค่าแก๊สค่าไฟซึ่งมันก็มีต้นทุนที่สูงมากเพราะฉะนั้นเองการที่เขาได้ไก่จากไทยที่ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็คิดเลขไปกลับแล้วเขาก็เชื่อว่าไก่ไทยน่าจะดีกว่า คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าในอุตสาหกรรมเราเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับคืออันที่หนึ่งก็ต้องเรียนว่าอาจจะยอมรับด้วยความจริงว่าในอดีตเบทาโกรก็อาจจะ conservative หน่อยเราจะเน้นเรื่องของในประเทศที่เราค่อนข้างจะมีความสามารถอยู่แล้วถ้าเราจะข้ามไปยุโรปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็คงจะเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษามากขึ้นในอนาคตครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การบริหารงานซึ่งเราอาจจะคิดมากนะครับว่าอุตสาหกรรมเราเนี่ยเราต้องอาศัยความรู้จริงๆในพื้นที่นั้นๆนะครับแล้วก็เรื่องของการบริหารทางด้านตัวการลงทุนนะครับซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาสักนิดหนึ่งครับแต่เราจะให้ความสนใจกับประเทศใน Southeast Asia นะครับแน่นอนว่าวันนี้เราก็มีการสื่อสารเนี่ยกับ potential ธุรกิจในอย่างเช่นในโอกาสที่เรากำลังสื่อสารอยู่ก็อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับที่มากกว่า3ประเทศที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น เวียดนามก็เป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับหรือในอนาคตเราก็ค่อนข้างจะสนใจพวก South Asia นี่ค่อนข้างจะมากครับ ต้องเรียนว่าเราค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในความมั่นคงของการเงินที่ดีนะครับเรียกว่าเราเป็น เราเรียกว่าเราเป็นอะไรฮะเราใช้คำว่า discipline financial discipline นี่สูงมากนะครับแล้วก็หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เรียกว่าแทบจะกู้เงินกับธนาคารไม่มาก นะครับเรามีการออกตั๋ว นะครับเราออกเขาเรียกว่าตั๋ว BE นะครับแล้วเราก็มีการทำมานานละนะครับอันนี้เราก็มี credit rating โดย TRIS อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เป็นเครื่องบอกตัวหนึ่งว่าเบทาโกรเองเนี่ยเราก็มี discipline แล้วก็มี governance ทางการเงินที่ดีมากครับ คือผมมีแผนงานนะครับว่าเรายังเชื่อว่าเราจะขยายการลงทุนได้เยอะแต่เหตุผลที่เราเชื่ออย่างนี้เนี่ยมันต้องมาจากพื้นฐานของการบริหารข้อมูลกับเรื่องของการประเมินเรื่องความสามารถในการแข่งขันนะครับแล้วก็ความต้องการของลูกค้าอันนี้เป็นเรื่องที่เรายังเชื่อว่าเรายังลงทุนได้ในตลอด value chain ของเราไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต้นน้ำนะครับธุรกิจกลางน้ำก็คือเรื่องของอาหารและโปรตีนแล้วก็ธุรกิจจัดจำหน่ายนะครับเราก็ยังมีแผนที่จะขยายโรงงานอาหารสัตว์ต่อเนื่องนะครับ ในฟาร์มพ่อแม่พันธุ์นะครับที่เราต้องเพิ่มประมาณสัตว์ขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เรื่องการแปรรูปไม่ว่าจะเป็นโรงเชือดไก่โรงเชือดสุกรโรงคัดไข่นะครับ เรื่องการจัดจำหน่ายนะครับการลงทุนในประเทศแคนโบเดียในลาวแล้วก็ในอนาคตที่เรามองในเรื่องของพม่านะครับตอนนั้นเราก็มีการศึกษาอยู่แล้วนะครับอาหารสัตว์วันนี้โรงอาหารสัตว์วันนี้ เราก็มีโรงงานอาหารสัตว์ขนาดใหญ่นะครับ เราลงทุนไปเนี่ยเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยที่ประมาณ 1,200 300 ล้าน อันนั้นเป็นโรงงานอดีตที่เราลงทุนไป วันนี้ก็เต็ม capacity ละ เราก็ยังมีแผนที่จะลงทุนโรงงานพวกนี้อยู่ เพราะฉะนั้นในเงินที่ผมเรียนว่าเรามีแผนในการที่จะใช้เงินประมาณ 5,000 กว่าล้านต่อปี ในการที่จะเพิ่มศักยภาพในการผลิตเนี่ยมันก็จะแบ่งไปในทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ agro นะครับธุรกิจ food เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นธุรกิจทางด้านเพชรแล้วก็ในการลงทุนใน international ทิศทางในระยะที่เบทาโกรให้ความสำคัญในปัจจุบันนะครับนอกจากการขยายการลงทุนแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเขาเรียก ทิศทางการบริหารจัดการเนี่ยอย่างไรเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าเนื่องจากในภาวะ 3-4 ปีที่ผ่านมาแล้วเรามองไปอนาคตเนี่ยนะครับเราก็มองธีมที่เบทาโกรเนี่ยเราจะเรียกว่าภายในนะครับเราเรียกว่าเรามี direction ที่เรียกว่า powering change หรือการเปลี่ยนแปลงนะครับให้พลังจากการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะเบทาโกรเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตลอดเวลานะครับธีมในช่วง 3-4 ปีเนี่ยเราก็จะเรียกว่า powering change ซึ่งใน powering change ของเราเนี่ยเราจะพูดด้วยกันทั้งหมด 5 เรื่อง นะครับเรื่องที่ 1 เลยเนี่ยเราก็เรียกว่าเราต้องการบริหารเบทาโกรเนี่ยให้เป็น supply chain resilient นะครับเพราะว่าในตลอด 3-4 ปีมาเนี่ย เราเห็นเรื่องของ food security นี่อย่างมากนะครับเรื่อง food security เรื่อง food safety เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นการจัดการ supply chain อย่างไรเนี่ยให้มีความสามารถในการที่จะป้องกันโอกาสที่จะกระทบจากทั้งเรื่องโรคระบาดสัตว์หรือเรื่องโรคระบาดคนนะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยเรื่องอาหารเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอกย้ำเรื่องของการเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการที่ทำให้ supply chain ของเราเนี่ย มีความยืดหยุ่น หรือว่าพร้อมที่จะรับในทุกสถานการณ์ อันนี้เราก็เรียกว่า supply chain resilience นะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับเบทาโกรนะครับ เรื่องที่2เนี่ยเนื่องจากในอนาคตเนี่ยนะครับเรื่องการจัดการในเชิงของ digitalization เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนั่นเองเนี่ยเบทาโกรเนี่ยเราก็ยังอยู่ในโหมดที่เรียกว่า Digital Transformation เฟส2ต้องเรียกว่าเฟส2นะครับเพราะเราทำเฟส1จบมาเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้ว วันนี้เราก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเฟส2นะครับซึ่งอันนี้มันจะทำให้เรามีประสิทธิภาพนะครับในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ผมขอเรียนว่า ใน concept ของเบทาโกรคำว่า Digital Transformation เนี่ย เราพูดด้วยกัน 6 ด้าน ด้านที่ 1 เราเรียกว่า Big Data ด้านที่2เนี่ยเราเรียกว่า Smart CRM อันที่3เนี่ยเราเรียกว่า Smart Farm อันที่ 4 เราเรียกว่า Smart Factory อันที่ 5 เราเรียกว่า Smart Operation อันที่ 6 เราเรียกว่า Smart Quality เพราะ 6 เรื่องนี้เป็น 6 เรื่องที่เบทาโกรเนี่ยจะต้องเอาดิจิทัลเนี่ยไป apply กับทุกเรื่อง นะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถก้าวตัวเองจากปัจจุบันเนี่ยไปในการใช้ ดิจิทัลให้มากที่สุดในการจัดการของเรา อันนี้ก็เป็นธีมตัวนี้นะครับ คราวนี้คำว่า Digital Transformation เนี่ยมันก็จะมากับเรื่องที่ 3 เลยก็คือว่า People Transformation ซึ่งในการจัดการเรื่อง People Transformation เนี่ยเราก็จะพูดหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็คือแน่นอนว่าเราต้องพัฒนาคนเนี่ยให้คนในองค์กรของเราเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีคนมากกว่า 30,000 กว่าคนเนี่ยนะครับให้สามารถใช้ดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือการจัดการนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนระบบการจัดการของเราเนี่ยให้เป็นทางด้านเครื่องมือในเชิงของธุรกิจในเรื่องดิจิทัลมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ people transformation เนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เรื่องที่ 4 เราเรียกว่า new venture หรือ new S curve นะครับ เราก็จะมีการสร้างโอกาสในการที่จะพัฒนาธุรกิจใหม่มารองรับในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางด้าน alternative protein นะครับ หรือเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ คนก็จะเข้าใจว่า alternative protein ในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในรูปของคำว่า plant based นะครับเบทาโกรเองเนี่ยเราก็ใช้ know how ของเราเนี่ยในการที่เราจะ launch สินค้าภายใต้แบรนด์ Meatly นะครับซึ่งเป็น plant based ของเบทาโกรนะครับวันนี้เราก็มีการจัดจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็จัดจำหน่ายในร้านอาหารบางส่วนในกรุงเทพด้วยนะครับแต่ในเรื่องของ alternative protein เนี่ยก็จะเป็นอนาคตในอนาคตนะครับว่าตัวนี้เราก็ต้องเริ่มพัฒนาวันนี้ เพื่อในอนาคตสัก 10 ปีหรือ 20 ปีเนี่ยก็จะมีบทบาทต่อการบริโภคของคนเนี่ยเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือทั้งโลกนะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยในคำว่า New S Curve เนี่ย ตัวอย่างอันหนึ่งเราก็มีโอกาสไปร่วมทุนกับ Kerry Express ทำโมเดลที่เรียกว่า Kerry Cool ซึ่งจะเป็นการทำ Logistic Cold Chain เพื่อจัดส่ง Parcel เย็นได้ทั่วประเทศ ตรงนี้เองก็จะสนับสนุนให้ธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเติบโตอย่างมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่า New S Curve ของเราในอนาคตนะครับ แล้วสุดท้ายเลยเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญกับคำว่า sustainability นะครับหรือคำว่า ESG เพราะฉะนั้นเองตรงนี้เองเนี่ยเบทาโกรก็จะมี initiative มากมายที่ทำให้ food ของเราเนี่ย sustainable ในระยะยาวครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานสะอาด หรือการทำให้สินค้าของเราเนี่ยส่งเสริมเรื่อง good health well-being มากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือเบทาโกรเราไม่ได้มองเรื่องของการเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ เรามองเรื่องของ positioning หรือตำแหน่งของเราในอุตสาหกรรมนะครับ เราไม่ได้มองที่ตัว ranking ในเรื่องของ size แต่เรามองเรื่องของความเป็นเบอร์หนึ่งหรือความเป็นอะไรฮะเบอร์หนึ่งในเรื่องของ quality กับเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งตรงนี้เราเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่เราเรียกว่า เพื่อการระยะยาวดีกว่า นะครับเราคงจะไม่โฟกัสเรื่องการไปสร้างสเกลที่จะไปเพื่อแซง หรือขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแต่เราจะทำอย่างไรให้สินค้าของเราเนี่ย เน้นเรื่องของการที่ผู้บริโภคเองเนี่ยมี trust กับมี admire กับแบรนด์ของเราเนี่ยในเชิงของ quality กับ safety มาก ๆ ครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าอาหารเนี่ยเป็นธุรกิจระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการลงทุนเนี่ย นอกจากตัวเบทาโกรเองที่เรามองมาในเชิงของการลงทุนในระยะยาวเป็นหลักแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าอาหารเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมี upside ในเรื่องของโอกาสเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนเรื่องนโยบายการปันผลเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเราก็จะปันผลเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 30% นะครับของ กำไรที่เราทำได้ครับก็เป็น long term investor ครับแล้วก็แน่นอนว่าเน้นเรื่อง ปันผลส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เชื่อว่ายังมี growth potential ต่อเนื่องครับ